บริษัท พารากอนแคร์ ไทยแลนด์ จำกัด ซึ่งเปลี่ยนชื่อจาก ควอนตัม เฮลท์แคร์ ไทยแลนด์ จำกัด เพื่อรองรับการขยายธุรกิจ สู่ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงามในเอเชียแปซิฟิก โดยใช้กลยุทธ์ Diversification and Market Penetration ได้เปิดตัวเจมีไนน์ นรวิชญ์เป็นพรีเซนเตอร์ UltraFormer MPT และโฟร์ท ณัฐวรรธน์เป็นพรีเซนเตอร์ VOLNEWMER เพื่อขยายฐานสู่ตลาดนวัตกรรมเครื่องมือแพทย์ความงามในงาน Paragon Care Grand Launch in Thailand Redefining New Gen Beauty นอกจากนี้ยังมีเหล่าดาราเซเลบคนดังอย่างเชอรี่เข็มอัปสร ทิสาวริธิสา เกรทกาญจน์เกล้า เดียนาฟริโป ที่มาร่วมงานท่ามกลางสื่อมวลชนและแฟนคลับของสองหนุ่มคนดัง มาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม
คือจริงๆวัตถุประสงค์หลักของวันนี้ค่ะ ก็คือเพื่อเป็นการโปรโมทนะคะ เครื่องของเราสองเครื่องนะคะเครื่องของมี UltraFormer MPT แล้วก็ VOLNEWMER แต่ว่าจะเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์หลักของคนด้วยก็คือคุณเจมีไนน์แล้วก็คุณโฟร์ทค่ะ เพื่อให้ทั้งสองเครื่องเนี้ยค่ะ มีชื่อเสียงกับคนไทยมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
ก็เริ่มต้นเลยนะคะ เนื่องจากเราได้มีการร่วมทุนใหม่ ก็จะมีการลงทุนเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีการขยายธุรกิจเพิ่มขึ้น ในส่วนของการลงทุนเราก็จะลงทุนในส่วนของ B2C แล้วก็ B2B ในการทำการตลาดทั้ง UltraFormer MPT แล้วก็ VOLNEWMER มากขึ้นค่ะ ส่วนการขยายธุรกิจตอนนี้เราก็จะขยายจากกลุ่ม Device ไปสู่กลุ่ม Injection ก็คือเรื่องของสารฉีดเติมเต็มผิวนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เราก็ได้เริ่มรุกตลาดแล้ว เป็นสารเติมเต็มผิวที่ชื่อว่า L'Orient นะคะ ซึ่งเป็นสารเติมเต็มผิวที่มีการผลิตที่ได้ระดับมาตรฐานอเมริกาเลยก็ว่าได้ ก็ตอนนี้ได้ผลการตอบรับในตลาดค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ คิดว่าน่าจะมีการพัฒนาแล้วก็ทำให้บริษัทเติบโตต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนถามว่าทำไมถึงเลือกน้องเจมีไนน์โฟร์ทก็ต้องก่อนอื่นเลยเขาได้สื่อภาพลักษณ์ในเรื่องของดูดีมีสไตล์มีเสน่ห์ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดูสดใสทำให้เราสามารถที่จะได้ภาพลักษณ์ในส่วนเนี้ย มายัง product ของเราด้วยทำให้ดูเป็นผู้นำทางด้านความงามได้อย่างแท้จริงนะคะ แล้วน้องเขาก็มีฐานแฟนคลับที่สามารถที่จะทำให้เป็นที่รู้จักของเครื่องเราได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง UltraFormer MPT เอง แล้วก็ VOLNEWMER เองนะคะ
ทำไมถึงเลือกเจมีไนน์โฟร์ทเหรอครับ อ๋อ
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างที่วันนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อรู้สึกดีมากครับผมเพราะว่าคือด้วยความที่ผมก็ทำงานในวงการอะไรอย่างงี้ด้วยต้องใช้หน้าตาอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้ตัวนี้เข้ามาช่วยแล้วก็ เรียกว่าอะไร เราเหมือนได้เป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่ด้วยแล้วก็เป็นตัวแทนของคนไทยด้วยที่จะทำให้คนไทยได้รู้จักเครื่องนี้มากขึ้น ULTRAFORMER MPT ครับผมก็ขอโทษด้วยครับ
ก็มีโอกาสได้ลองทำมาแล้วครับ ก็รู้สึกชอบเลย เพราะว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วครับ ออกกำลังกายทั้งภายในครับ แล้วก็เสริมด้วยภายนอก ก็เลยได้ VOLNEWMER ครับมาเป็นตัวช่วยทำให้หน้าเราดู improve ขึ้น ดูแบบกระจ่างใสขึ้น
ยินดีด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นบริษัทที่ เติบโต แล้วก็ดีใจที่วันนี้แบบมีแนะนำเครื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ดีใจด้วยที่คลินิกเมืองไทยแบบใช้เครื่องนี้กันเยอะมากๆเลยค่ะ
กันค่ะ ก็วันนี้ก็จัดงานยิ่งใหญ่นะคะ ก็ congratulations ค่ะ ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานกับทาง Paragon Care นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะด้วยน้องๆพรีเซนเตอร์สองคนนี้เจมีไนน์กับโฟร์ทรับรองว่าต้องมีคนที่สนใจแล้วก็ใช้ตามกันเยอะมากๆแน่ๆค่ะที่เองก็เป็นอีกหนึ่งที่อยากจะไปลองเหมือนกันค่ะ
ดีด้วยค่ะแล้วก็ที่สามรู้สึกว่า เรื่องการดูแลตัวเองอะมันเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวกับทุกคนมากๆนะคะก็ตอนนี้เราก็ได้มีนวัตกรรมใหม่ๆเนาะก็อยากให้ทุกคนได้มาลองใช้บริการกันดูค่ะแล้วก็มีพรีเซนเตอร์น่ารักๆแบบนี้ด้วยนะคะก็ช่วย support น้องๆด้วย
ไปเลย200
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทั้ง ลูกค้าคลินิกแล้วก็ผู้ที่เป็นแรงสนับสนุนให้กับทางพารากอนแคร์มาโดยตลอดนะคะตั้งแต่เป็น Quantum Healthcare จนเปลี่ยนแบรนด์มาเป็นพารากอนแคร์ก็รู้สึกว่าได้รับความเมตตาจากทางลูกค้าเองทั้งคลินิกเองแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ก็ให้การสนับสนุนตั้งแต่เป็นควอนตัมจนเราเรียนเชิญมาในนามของพารากอนแคร์ก็ยังมาสนับสนุนกันอยู่แบบนี้นะคะแล้วก็ก่อนอื่นที่อยากจะขอฝากก็คือว่าทางพารากอนแคร์เนี่ยยังจะมีการทำธุรกิจในสินค้าแบรนด์อื่นๆอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็น L'Oreal หรือว่าสินค้าในเรื่องของสารเติมเต็มและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับ ขอฝากแคมเปญของน้องทั้งสองคนทั้งน้องโฟร์ทแล้วก็น้องเจมีไนน์นะคะที่เราจะมีกันในวันที่ 11 ตุลาคมนี้ค่ะรับรองว่ายิ่งใหญ่และอลังการแล้วก็ จะต้องสนุกมากๆแน่นอนเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ